นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าเพิ่งทราบว่าการรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นถือเป็นภัยต่อความมั่นคงผมมีกำหนดการเดินทางมาบ้านม่วงหอม ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่นในเวลา 13:30 น.เป็นต้นไปผมประชาสัมพันธ์กำหนดการนี้ลงเพจของผมหน่วยงานความมั่นคงและตำรวจคงนั่งเฝ้าเพจผมทั้งวันกระมังจึงรีบรายงานสั่งการกันตามสายให้ติดตามตรวจสอบเฝ้าระวังผมเต็มที่ทำราวกับผมเป็นอาชญากรเป็นบุคคลอันตรายเสี่ยงที่จะก่ออาชญากรรมมีคนแจ้งผมมาว่าตำรวจถึงขนาดไปกดดันพี่น้องในหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ให้มาฟังผมผมเพิ่งทราบว่าประเทศนี้การใช้เสรีภาพแสดงออกรณรงค์ ให้ประชาชนเห็นความสำคัญเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจจัดทำบริการสาธารณะในพื้นที่ได้ทั้งหมดมีงบประมาณมากพอมีความเป็นอิสระในการจัดการและให้พลเมืองมีส่วนร่วมนั้นจะกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงได้ตำรวจกินเงินเดือนภาษีประชาชนควรไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนมิใช่ใช้เวลาและทรัพยากรของราชการมาติดตามผมซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยตัวผมเองยังไม่เป็นไร เจอแบบนี้มาจนชินแล้วครับ แต่พวกตำรวจยังไปกดดันติดตามปฏิบัติการทางจิตวิทยากับพี่น้องทีมงานของผมที่จัดงานนี้ขึ้นมาและประชาชนที่มาร่วมงานด้วยตกลงแล้วประเทศนี้จะอยู่กันอย่างนี้หรือครับ ตำรวจจะเป็นเครื่องมือแบบนี้หรือครับผู้มีอำนาจอย่ากลัวผมมากจนเกินไปสิ่งที่ผมรณรงค์เรื่องปลดล็อกท้องถิ่นอยู่นี้ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อสังคมต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและตำรวจเองด้วย